ครับพญาครุฑแล้วครับตอนนี้พญาครุฑกำลังโบยบิน นี่แหละครับสวยงาม
โดน
อย่างนี้ก็แข่งขันพวก
เอ๊ะ เนี่ย
โอลิมปิกไม่ได้นะยิงธนู
ครับ ลูกที่สามแล้วนะครับ
ครับ
ลูกที่สาม
โอ้ลูกนี้ดังแล้ว
โดนครับโดนแล้วพยักหน้าเริ่มแล้วกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีคือกรรมการพันโทอำนาจเฉลิมเจริญ
ลูกนี้สกัดชอบ
ขึ้นมาสกัดต่อยซ้ายแต่ขวากันที่หน้า สกัดต่อยเลยทีเดียวสกัดต่อยซ้ายแต่ขวากันที่หน้า สกัดสวิงซ้าย ผมแท็กตีเข่าขวาลำตัว สกัดต่อยขวาสกัดขวา ถีบซ้ายอย่างนี้ที่หน้าท้อง สกัดฟันศอกขวาครอบหัวไป ผมแท้เดินเข้าหาผมแท้เตะซ้ายลำตัวสกัดต่อย ผมแท้เตะซ้ายชอบจับขาไว้ต่อยขวาก็ที่ครอบหัวไปผมแท้เดินเข้าหาถีบขวาลำตัว สกัดพยักหน้าแล้วถีบซ้ายยันไว้ก่อนถีบซ้ายทีหนึ่ง สกัดเตะขา ผมแท้เตะขวาลำตัวสกัดต่อยขวาก็ที่โหนกแก้ม ผมแท้ถีบขวาที่หน้าอก ครับ ผมแท้เตะขวาลำตัวสกัดเตะขา ผมแท้ยับซ้ายแล้วเตะขาแล้ว สกัดยับซ้ายสกัดยับซ้าย สกัดถีบขวาลำตัวสกัดจะถีบขวายันด้วยล่าง แท้ถีบซ้าย ผมแท้แก้มผมแท้ถีบซ้ายถีบขวา สกัดฟันศอกขวาไม่โดนนะครับ บุกติดที่การ์ดของคมแท้คมแท้โยนเข่าครึ่งแข้งครึ่งเข่าถีบขวายันที่หน้าท้อง ยับซ้ายเตะขวาลำตัว สกัดอัพกันขวาต่อยฟันศอกขวา สกัดสวิงซ้าย ผมแท้ไม่ฟังเสียงนะครับ สกัดต่อยขวาพยายามฟันศอกเสยขึ้นไปสวิงซ้ายก็ที่หน้า ต่อยขวาความหัวไป ต่อยขวาที่ปลายคางต่อยขวาที่ติดที่การ์ด สกัดฟันศอกขวาตวัดฟันศอกซ้ายแตกแล้วนะครับเลือดออกมาแล้วไม่ทราบว่าแตกที่ไหนฟันศอกขวา สกัดฟันศอกซ้าย แตกแล้วนะครับฟันศอกขวาอีกทีหนึ่ง ยับซ้าย ผมแท้เตะขวาลำตัวหมดยกที่หนึ่งหน้า สกัดยับซ้าย เลือดไหลเปิดมาแล้วนะครับสกัดต่อยขวาที่หน้าต่อยขวาลำตัวต่อยขวาที่หน้า สกัดยับซ้ายต่อยขวายับซ้ายต่อยขวาไม่โดน สกัดฟันศอกขวาเข็มแท้ที่เข่าขวาลำตัวถีบขวายันไว้ที่หน้าท้อง สกัดต่อยขวาก็ที่หน้าสกัดยับซ้ายต่อยขวาพลาดไป สกัดเดินเข้าหาสกัดยับซ้าย ผมแท้เตะซ้ายลำตัวสกัดต่อยขวาติดที่การผมแท้เตะซ้ายลำตัว กรรมการพันโทอำนาจเฉลิมชวลิตสั่งยุติการแข่งขันนะครับแล้วเรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูแผล ดู ชกไม่ได้นะครับชกไม่ได้เป็นอันว่า Sagat Petchyindee เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์คมแท้ชอสวนอนันต์ในยกที่2ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นเสียดายนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมไปน้อยไปนิดนึงนะครับ มวยรุ่นใหญ่ก็ชกกันแบบ
คือ วันนี้